มาเร็วทุกคนเออ วันนี้ค่ะ โอ้ย
แกต้มไหมแม่
เอาเลยเอาเลย นี่ก็ถ้วยโต๊ะแล้วนี่พ่ออาม
โอ้จะว่า
เออ
แต่ต้องไก่ต้มหลักกัน
ทุกคนหนุ่มจีนค่ะ
จุ
เฮ้ย นี่ถึงอยากตีหมูอะไร ฮ่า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 ต่อดองค่ะถึงนี่เจอแม่อะไรนะแม่ลูกเหนียงม่าน นี่ ลูกเนียง <laughs> กินไหมกินไหมเดี๋ยวขอสดน้ำแกงนิดเถอะ อ้าม
ก็ยังไม่ไหม
โอ้ ฝีมือก็แบบว่าสุดๆต่อดองแมท โอ้ มาเร็ว หนุ่มจีน หนุ่มจีนนำเทใต้ ซื้อมาจาก
กลางซอยครับ
ลาดลาดนัดกลางซอย ร้านเดิมไหมนะฝีมือไม่ตกเลยพร้อมนะ
ใช่ครับ
ตลาดมาร์เก็ต ใช่ไหมวะจำผิดจำถูก นวมินทร์42
ไม่แก่ๆปอกไง
ไม่เอา เดี๋ยวกินไม่หมด
<laughs>
นี่คือตัว
ตัวขนมจีนตัวนี้น่าอยู่เกียร์ละ
มือวันเย็น เหมือนเขา อยากเอากลองก็ไม่บอก ทุกคน มาเท้าอยากเอากลอง <laughs> อ๋อไม่นั่งก็เลย ไม่ฮะวะ ในครัวมีแต่ของกินเพนูก๋วยจั๊บก็ยังตุ้งกันอยู่ ในครัวบ้าน จดจ้าแล้วเถอะ กินนมจีนเสร็จก๋วยจั๊บต่อไปนะ
อืมน่าตัวเจ้าเลย
อร่อยไหม ฮะ ข้าพเจ้าไม่ไหวเลย <laughs> ไม่ว่าหมูปลาโลแล้ว ลอย ใครชอบกินนมจีนเหมือนกันมั้งยกมือขึ้นค่ะ <laughs> ไม่ค่อยสดเท่าใด เงี้ยวเหรอ แต่รสชาติคือยังร่อย ใบวัวกอก แม่ร่อย ต่อรอง น้องให้กันชิมเม็ดนะ
ที่เป็นลมมันเนี่ย
เม็ดมันตุ๊บเลย ง่ายกินไม่เผาๆอ่ะ ต่อดองใต้ แม่ค้าว่าเอามาจากใต้ กลับบ้านปีใหม่ เหลือถุงสุดท้ายแม่ตาจัดมาเลยแหละแต่แล้ว คลิปนี้ไม่มีอะไรทุกคน ขนมจีน น้ำเทใต้ ผักหน่อ ไม่เยอะมากเด้ แต่พิเศษนะ มันหรอยตรงนี้แหละ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะ ส่วนใครอยากได้ลิปสวยๆ ความปากสวยไหม
ครับผม
ทาลิปเบอร์ 5 ใครอยากได้ทักแชทนะ จัดโปรให้หนึ่งแท่ง รวมส่ง 119 บาท ใครที่รับสีนี้ บอกเลยว่ารับลิปเบอร์ 05 โอเคนะ ส่วนใครอยากได้สีอื่น ทักแชท มีเก้าสี สวยทุกสีเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวกินก่อนค่ะ ขออำกินไม่ทันแล้วทุกคนค่ะ ตูมอะไรมาพร้อม เดี๋ยวหันกล้อง หันกล้อง มองเห็นไหม
มองเห็น มองเห็น
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย